ชนะละ
<laughs> ต้องอัด
ไปเลย
ต้องโชว์
เอลิแพนโซ จะดีจะดีกะ
เล่นจะเล่นเถอะจะเล่นแข่งเราเออปกติปกติอะ
แฟนเซาแฟนเซาเลยดูกูดู
โอ้โห แล้วกูเนี่ย เอาเฮียนี่ไหมเอาไอ้เฮีย
เออแฟนซอฟแล้วกูยังไงเนี่ย
겁나를 내게 바쳐주지.
ถ้ามึงหยิบให้นั่นถ้ามึงหยิบให้เอดีเอดีซับ
지겹군. 이 몸이 직접 손봐야겠네.
ต้องวิ่งวิ่งด้วยกาต้องวิ่งวิ่งด้วย
เร็ว โอ้ย
지겹군. 이 몸이 직접 손봐야 겠 네.
กูหยิบโกนมาด้วยว่าใช่กูหยิบโกนมาแล้ว
여기가 눈을 찔렀어.
Sweeper ก็ดูไม่เก่งเท่าไหร่ด้วย
ไม่รู้อ่ะ กู
소란이 줄었네요.
กูหวังเหรียญแดงเขาเอยเหรียญฟ้าสวนเอยสูงเกินไปหรือเปล่าอ่ะ
เนี่ย
ส่วนใหญ่มัน stagger ก่อนอ่ะ
บอกเห็น อยากเห็นกูโดนดิไอ้เหี้ย
เอาปล่อยแม่อ่ะมึงกดกันทั้งหมดให้กูดูดิ
ไม่
สีฟ้าสีฟ้าสีฟ้าอีคิวสีฟ้าหมดเลย
<laughs> อันนี้ไม่ฟ้า อันนี้ไม่ฟ้า
กดกันได้กลายเป็นสีฟ้า กันกันเออกันสีฟ้าเออ
โคตรฟ้า
전투에 임하겠습니다.
나는 이 왕좌에 묶 여
อยากดูอาร์ตเล่นก็ไปดูในไลน์อาร์ตได้อาร์ตไลฟ์เสมอ
통치하는 자 일지 니.
ง่ายเกินแล้วกันเนาะ อยากเห็นกูเจ็บ
ง่ายง่ายยังไง
กูเจ็บไปดิ
ยากอะยาก ทำไม่ได้อะเอ้ยอะไรว่าเกม
이 왕좌에 묶여
สวิปเปอร์สวิปเปอร์กาก
통치하 는 자일지니.
ถูก ถอยก็ไม่ได้หัวไอ้ที่ก็ตายอะไร
이곳 은 응,
อืม ทุกชิ้นทุกชิ้น
가까이 서 자세히 보겠는가?
ก้อยหมดเลย
이 전투는 승리할
ดูของมึงนี่หมามากแล้วกูเปลี่ยนเรื่องเนี่ย
มันไม่ได้ทำเหี้ยเลยเลย
เวทซัมมอนเนอร์คือเวทอะไรนะวะ
เวสซัมมอนเนอร์ก็ไอ้พวกแฟต
อ๋อ
นี่ไงเริ่มสู้ไม่ได้เนี่ยง่ายเห็นไหมฮะ
เออช่วยได้
เนี่ยเห็นไหม
เออ
อยากเห็นไหมอ่ะ
โอ้อยากได้เลย โอ้
มันอันนี้ไง
อะไรวะโอ้
เห็นใช่ไหม
มันไม่เป็นตามที่หวังอ่ะว่าดูดี
อืม
เห็นเหรียญฟ้าไหม
이 쪽으로.
มึงปล่อยได้ไหม
เออ
ปล่อยได้ไหม ขอร้อง
ตายเลย
소란이 줄었 네요.
อย่าทำมันพี่อย่าทำมันทำไมเรื่องมันน้อยอย่างเลยวะ
ไม่รู้อะแต่ติดแล้ว
이 전 투는 승리할 거예요.
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
เรื่องควรจะสัก800ได้นะทำไมเรื่องมันแค่นั้นเลย
Sweeper ไอ้ sweeper บางบาง
มันรีเลือดได้ไง
이 전투는 승리할 거예요.
เออ
มันรีได้อะดิปกติกูคิดว่าจะหนากว่านี้ไงไม่คิดมันจะ
Sweeper ที่มันไม่เก่งเท่าไหร่มันแค่มันเยอะ
มันแค่จำนวนเยอะใช่
อืม
여기가
มันแค่หิวอะวะ
하나의 찌였어.
ไม่รู้ไม่รู้
เฮ้ยติดแล้วเนี่ยติดแล้วเนี่ยโดนตัวหนึ่งก็เนี่ยเออ
โอ้อะไรวะตัวเดียวเอง
แต่มันเป็นวิชาอะไรเงี้ยคิว
เออมันไม่ใช่เหรียญฟ้า
이 몸이 직 접 손봐야겠네.
โอ้แต่คงจะติดยากอะมึงดูดิมันลบค่า
정리하 겠습니
ติดค่ายขนาดนี้
다. 때맞지 않은 것들은 모조리 치워버려.
โอ้
비명을 질러라.
ตึงเลยกลายเป็นตึง
เอาลองดิปล่อยเหรียญฟ้าดิเชียวปล่อยดิ
ก็ไม่ไหว
ปล่อยเยอะ
มันง่ายเกินไปไอ้เหี้ย
ไปปล่อยไปปล่อย
แล้วถ้ามึงตายสักตัวมึงค่อยรีเกมใหม่ก็ได้อะ
땅 안 손 끝이라도 대
เออ
โอ้โหเสียเวลากูไอ้เหี้ย
려는 자 가 있다 면
กู
มันง่ายอ่ะ
ก็
มึงดูดิไอ้เหี้ย
เปลืองเวลากูก็ง่วงกูจะไปนอนไหน
퇴거하 시죠.
ฮ่าฮ่าฮ่ากะ เอาเมกูได้แบบนี้ไม่ได้ไอ้กล้วย
เออ
ไหนโดนแล้วโดนแล้วไหนเห็นไหมเออเดี๋ยวมันได้ก้อยอีก
ไม่ทันแล้ว
때까지.
ไม่ใครไม่รู้อะ ดูก่อยนะหู
이 몸이 직접 손봐야겠네.
แน่จริงก็ขาย
여기
อีโก้กิ๊กทิ้งอยู่แล้วสู้กับมันอ่ะ
โอเค
때맞지 않은 것 모조리 치워버린다.
ต่อให้เลยเวลล้านเวล
อืม
ไอ้หาเรื่องเห็นกูแพ้เฮีย
ล้าน
주락이여,
ตอนรีบๆจบมันเลย
달릴 시간이다.
โกรธโกรธกูมากเลย โกรธกูมากเลยอะ
목을 내놓고 있도록.
때맞지 않은 것 들은
ใช่ใช่ในไลบรารีเก่งกว่ารู้ทำไมกะ
모조리 치워버린다.
เรา
직접 놓아주마.
สกิลกันตายคนอื่นใช้ได้ที่ไม่ใช่ sweeper แล้วมันไม่โดนตัดเลือดได้
เออ
비명을 질러.
เออใช่ครับ ย้ายใส่ให้เราเลยโดยไม่ต้องใส่ชุดสวีเปอร์
เออ
ง่ายง่ายง่าย
เออ
피워보지.
ถูก
เออเดี๋ยวใกล้หมดที่ฮา
정리 하겠습니 다.
เขาติทีห้าทอยได้ก้อยอะ
불청객
เออเมื่อกี้ใกล้หมดที่ฮาเลย
같지 않은 것 들 모조리 치워버린
ง่ายเกิน เกมอะไรวะ
지겹.
เออ
이 몸이 직접 손봐야겠네. 지겹군. 이 몸이 직접 손봐야겠네.
อีโก้เหรียญเดียวอะลูกโลเหรียญ ถอยได้เหรียญเดียวถอยอีกรอบ
흐드러졌구려. 다시 못 살게 구는 일은 없을 것이오.
เข้าลิงอะไร
다 시 못 살게 구는 일은 없을 것이오.
หมดแล้วเนี่ยหมดแล้ว
เดี๋ยวละ
ไม่เห็นยากเลย
เสื้อวาย อุอีอีอา
개화 하였구 려.
อีอู
이 순 간을
อี อี
어딘가에 담고 싶군.
อีอาอี เลเวลมอน666ว่ะ แล้วทำไมพอมันสร้าง damage อย่างนั้นวะมึงเอามันไปเล่นอะไร
อ๋อตอนแรกกูหยิบเฟาล่างนี้กับยีสางล่างนี้มาแล้วกูไปเปลี่ยนตอนประมาณด่านที่สี่
อ๋อ
แล้วก็ไอ้นี้ด้วย เดี๋ยวนะกูหยิบมันตั้งแต่ตอนขนาด9มาทำ damage เป็นขนาดเนี้ยไอ้เหี้ยแม่งทำเบาอ่ะไอ้เหี้ยร่างเหี้ยเนี่ยเบาชิบหายเลยแล้วมันบอกให้เอากู
อืม มันเบาเว้ยมันเอาไว้ตี stack ได้ไว
ก็บอกเอามาแปะอ่ะก็บอกเอามาแปะ
เอามาเล่นอีคิวเอามาเล่นไอ้เหี้ยอะไรอะ
ก็บอกเอามาแปะมันไว้อะ
เอาไว้ให้ยีสั่งระเบิดแรงๆ
รู้เรื่องเลย
ใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้
เคมรีวาร์ดไป
อืมอืมอืม
อยากรู้ว่าได้ของอีเวนต์เท่าไหร่ถ้าเล่นถึงด่าน10
กูมีแค่บูท60%นะไม่ใช่ไม่มี100นะ
60ว่า60ไหมให้มา
อืม
ถ้าได้ปกติมันได้ที่ละ200ไงถ้าแบบไม่มีบูธเลยเลย
160เออ เล่นเทีย100ก็200คูณสอง
อืม
ไม่คุ้ม
ไม่คุ้ม ก่อนจะทำฮีรับเจอร์อะ
ไงดียังไงดียังกล้า
ไอ้นรอต
ดูอาร์ดูอาร์ไปดูอาร์
ดูดูก็ดูวะ